มินาซังสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทาโนชินิฮงโกะภาษาญี่ปุ่นแสนสนุกกันอีกเช่นเคยนะคะ และคลิปนี้นะคะเราจะมาต่อยอดเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นกันค่ะ และวันนี้เราจะมาเรียนในส่วนของวลีสั้นภาษาญี่ปุ่นที่มีความหมายว่า ก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง 相変わらずです
相変わらずです。
เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักวลีสั้นตัวนี้กันเลยค่ะสำหรับ ไอคาวาราสึเดสนะคะ มีความหมายว่าก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ใช้แสดงสภาพการนะคะ ที่แสดงถึงว่ายังคงเหมือนเดิมค่ะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจากเมื่อก่อนเนาะอ่าแล้วทีนี้ point ของเขานะคะ เขาบอกว่าเมื่อพูดถึงเรื่องของตัวเองจะแสดงความหมายเชิงถ่อมตัวว่าไม่มีอะไรพิเศษเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ เพื่อให้มองเห็นภาพสถานการณ์การเอาไปใช้พูด เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างประโยคกันเลยเริ่มจากตัวอย่างประโยคแรกนะคะ ก็คือคนที่ไม่ได้เจอกันมาระยะหนึ่งนะคะ คุณผู้หญิงบอกว่าสบายดีไหมอ่าก็คือต้องการจะถามว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมหรือเปล่านั่นเองนะคะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงจากเดิมไหม คุณผู้ชายบอกว่าสบายดีก็เหมือนเดิมค่ะอ่ะ ไปฟังภาษาญี่ปุ่นกันเลยค่ะ
おかわりありませんか？
はい、相変わらずです。
おかわりありませんか？
はい、相変わらずです。
ฟังภาษาญี่ปุ่นกันแล้วมาดูความหมายกันเลยนะคะ โอคาวาริอาริมาเซ็งกะนะคะ โอคาวารินะคะ มีความหมายว่าการเปลี่ยนแปลงนั่นเองค่ะ อาริมาเซ็งนะคะ เป็นการสอบถามนั่นเองนะคะ เราเติมกาเข้าไปเนาะ อาริมาเซ็งกะนะคะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านั่นเอง หรือว่าถ้าแปลแบบง่ายๆเลยนะคะ คือสบายดีไหมนั่นเองนะคะ อันนี้เอามาใช้สอบถามสารทุกข์สุขดิบได้นะคะ โอคาวาริอาริมาเซ็งกะนั่นเองอคุณบีก็บอกว่าให้ไอคาวารุสึเดสนะคะอ่าก็คือสบายดีนั่นเองนะคะ ก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนั่นเอง ก็เอามาใช้ในการสื่อสารแบบนี้ได้นะ โอเคนะสำหรับตัวอย่างนี้ มาดูตัวอย่างที่สองค่ะ เจอเพื่อนสมัยเรียนนะคะอ่าทีนี้คุณเอก็เลยบอกว่าตอนนี้นะก็ยังวิ่งจ็อกกิ้งอยู่ทุกเช้านะอ่าคุณผู้หญิงได้ยินอย่างนั้นก็บอกว่าไม่เปลี่ยนเลยนะ คือตอนสมัยเรียนก็วิ่งจ็อกกิ้งทุกเช้ามาเจอกันตอนนี้ก็ไม่เปลี่ยนค่ะ เพราะก็ยังวิ่งอยู่นั่นเอง ไปฟังภาษาญี่ปุ่นกันเลย
今も毎朝ジョギングしてるよ。
相変わらずだね。
今も毎朝ジョギングしてるよ。
相変わらずだね。
ฟังภาษาญี่ปุ่นกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความหมายกันเลยเนาะ ในส่วนของนะคะ คุณผู้ชายเนาะ คุณ เอ บอกว่า今も毎朝ジョギングしているよนะคะ 今นะคะ คือตอนนี้นะคะ เราใช้คำช่วยโมก็คือก็ยังคงนั่นเองเนาะ 毎朝คือทุกเช้าค่ะ จ็อกกิ้งก็คือวิ่ง จ็อกกิ้งนี่นะคะ อ่า ตอนนี้นะคะ ในทุกๆเช้าเนี่ยก็ยังคงวิ่งจ็อกกิ้งอยู่นั่นเองค่ะ อ่า คุณบีได้ยินอย่างนั้นบอกว่า相変わらずだねอ่า อันนี้จะเป็นเพื่อนเนาะภาษาพูดเมื่อกี้相変わらずですใช่ไหมคะ อันนี้เราตัดですออกแล้วเติมดะเข้าไปเนาะ แล้วก็เน้นย้ำนะคะ ลงเติมเน่เข้าไปอีกครั้งหนึ่งเนาะ ก็คือไม่เปลี่ยนเลยนะ นั่นเองค่ะ โอเคนะคะ มองเห็นภาพกันแล้วเนาะ มาดูตัวอย่างที่สามค่ะ เมื่อเจอคนรู้จักค่ะอ่า ทีนี้ในส่วนของคุณผู้หญิงก็ถามว่าคุณแม่สบายดีไหมคะนะคะ คุณผู้ชายบอกว่าสบายดีเหมือนเดิมเลยครับ ไปฟังภาษาญี่ปุ่นกันเลยค่ะ
お母さんはお元気ですか？
ええ、相変わらずです。
お母さんはお元気ですか？
ええ、相変わらずです。
ฟังภาษาญี่ปุ่นกันแล้วมาดูความหมายกันนะคะ คุณ เอ บอกว่าโอคาซังว่าโอเกงกิเดสกะโอกาซังก็คือคุณแม่ เวลาที่เราเรียกแม่คนอื่นนะคะ เราจะใช้คำว่าโอกาซังเนาะ แล้วก็ตามด้วยคำช่วยว่าโอเกงกิเดสกะคือสบายดีไหมนั่นเองนะคะ คุณแม่เนี่ยนะสบายดีไหมคะนั่นเองนะคะ คุณผู้ชายก็บอกว่าเอไอคาวาราสึเดสก็คือสบายดีเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ คุณแม่ก็ยังสบายดีแข็งแรงอยู่นะคะ จากที่เคยเจอกันก่อนหน้านี้นะคะ ปัจจุบันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนั่นเองค่ะโอเคไหมสำหรับสถานการณ์นี้ไม่งงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างถัดมากันเลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสถานการณ์ที่คนที่เจอกันเป็นครั้งคราวนะคะ คุณผู้ชายบอกว่าดูท่าทางยุ่งเหมือนเดิมเลยนะครับนะคะ คุณผู้หญิงก็บอกว่าค่ะนั่นเองเนาะ ก็เห็นคุณผู้หญิงนะคะ ก่อนหน้านี้ทำงานยุ่งนะคะ มาเจอกันตอนนี้ก็ยังยุ่งอยู่ เดี๋ยวไปฟังภาษาญี่ปุ่นกันเลยค่ะ
相変わらずお忙しそうですね。
ええ。
相変わらずお忙しそうですね。
ええ。
ฟังภาษาญี่ปุ่นกันแล้วมาดูความหมายกันเลยนะคะ คุณผู้ชายนะคะ ทักคุณผู้หญิงเลย相変わらずお忙しいですね相変わらずก็คือไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะ อันนี้คือเราก็ตัด s ออกเนาะ แล้วก็เชื่อมประโยคนะคะ แล้วก็ต่อด้วยโออิโซกาชิโซเดสเนนะคะ โออิโซกาชิโซนะคะ ก็คือดูเหมือนนะคะคุณนะคะจะยุ่งนะคะ ไม่เปลี่ยนแปลงเลยคือยุ่งเหมือนเดิมนั่นเองนะคะเป็นการเน้นย้ำอีกทีโดยลงท้ายด้วยเนะเนาะคุณพิงก็บอกว่าเอ๊ค่ะใช่เลยนะคะยังยุ่งเหมือนเดิมเนาะเจอกันกี่ครั้งก็ยังยุ่งค่ะโอเคนะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างถัดมากันเลยนะเป็นตัวอย่างสุดท้ายนะคะที่ร้านอาหารค่ะอธิบายสภาพการนะคะคุณผู้หญิงบอกว่าคนเยอะเหมือนเดิมเลยเนาะคุณผู้ชายบอกนั่นสิเนาะอ่ะไปฟังภาษาญี่ปุ่นกันเลย
相変わらず混んでますね。
そうですね。
相変わらず混んでますね。
そうですね。
ฟังภาษาญี่ปุ่นกันแล้วมาดูความหมายกันเลยนะคะไอคาวาระสึคนเดมัสแน่นะคะก็คือไอคาวาระสึก็คือเหมือนเดิมนะคะคือมากี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิมนะคะร้านนี้นะคะคนเยอะตลอดเลยคนเดอิมัสนะคะอันนี้เราตัดอีออกเนาะก็คือให้ประโยคมันกระชับมากขึ้นได้เป็นคนเดมัสแน่นั่นเองก็อันนี้จะมีความหมายว่าคนเยอะนั่นเองนะคะโคหมูเนาะแล้วทางคุณบีก็เห็นด้วยโซเดสแน่ก็คือใช่เลยนั่นสิเนาะก็คือคนมากี่ครั้งคนก็ยังเยอะเหมือนเดิมนั่นเองค่ะโอเคนะคะสำหรับตัวอย่างการใช้ในส่วนของไอคาวาราสึเดสเนาะก็ยังไงลองเอาไปปรับประยุกต์ใช้กันดูนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะใครสนใจคอร์สภาษาญี่ปุ่นออนไลน์นะคะสามารถดูรายละเอียดได้ที่ Tanoshi Nihongo School นะคะเข้าไปที่เว็บไซต์ได้เลยค่ะหรือจะทักมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ ไลน์ แอท Tanoshi Nihongo ก็ได้ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะขอให้ทุกคนสนุกกับการเรียนภาษาญี่ปุ่นค่ะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
ありがとうございます。